การสร้างในครั้งนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นอุทยานบุรพาจารย์ ที่กำลังทำการก่อสร้างอยู่นะอย่างที่เราได้เห็นนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังตบแต่งแล้วก็ประกอบชิ้นหลวงปู่อยู่นะฮะ แล้วก็วันที่6เนี่ยก็จะมีการหล่อฐานหล่อหัวใจหลวงปู่แล้วก็หล่อเรือ ถือว่าหล่อเป็นวาระสุดท้ายฮะวันที่6ก็อยากจะเชิญชวน ญาติโยมหรือว่าคณะศิษยานุศิษย์เศรษฐีเรือทองเนี่ย มาร่วมด้วยช่วยกัน ในวันที่6นะฮะแล้ววันที่7ก็จะมีงานไหว้ครูต่อเนื่องไปเลยนะฮะ และตอนนี้ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นอยู่นี่ก็กำลังดำเนินการ ทำกันอยู่นะฮะคือตบแต่งแล้วก็ ประกอบชิ้นส่วนฮะวันนี้ก็จะมีรถเครนเนี่ยมายก เหล็กซึ่งเป็นบีมเนี่ยที่จะทำการ ให้หลวงปู่ยืนฮะประคองตัวหลวงปู่เนี่ยให้ยืนอยู่ในฐานที่ตั้งตรงนั้นฮะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ได้ดำ